านพร้าวจ้ะ เห็นตั๊กแตนถือมีดชักตอง วันนี้ไม่ได้มาตัดหญ้านะ อยากรู้ปะว่าตั๊กแตนมาทำอะไร เดี๋ยวตามตั๊กแตนไปดูนะจ๊ะ เห็นปะนี่อะไร นี่คือ สับปะรด และนี่คือ สับปะรด ที่หายไป รู้ปะฝีมือใครตั๊กแตนไม่รู้หรอกว่าฝีมือใคร แต่ที่รู้ก็คือว่าตัดมันให้หมดเลยแล้วกันเนี่ย มาดูนะว่ามีอยู่กี่ลูก 1 2 3อันนู้นยังเล็กอยู่ค่อยตัดแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนู่นก็อันนู้นอ่ะ ก็ใหญ่แล้วนะนู่นก็ใหญ่ละเดี๋ยว พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเอาไปชิมก่อนนะว่า สับปะรดไปชิมก่อนว่าสับปะรดเนี่ย หวานไหมอันนี้น่าจะกระลอกเจาะจ้ะเพิ่งเจาะด้วย เนี่ยดูว่า หวาน หรือเปรี้ยว ถ้าหวานก็ขายเป็นสับปะรดผลไม้ แต่ถ้าเปรี้ยว ก็จะขายเป็นสับปะรด เป็นผัก เอาไป ประกอบอาหารทำแกงส้มก็อร่อยนะจะบอกให้สับปะรดเนี่ยดูนะลูกเบ้งๆเลยลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราตัดกันเลย เอาอันไหนก่อนดี จะบอกว่าตั๊กแตนเพิ่งตัดสับปะรดครั้งนี้รอบนี้เป็นครั้งแรกนะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าตัดได้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรได้มาแล้วหนึ่งลูก โอ้ย จะบอกว่าสับปะรดลูกแรกในชีวิตนะเนี่ยที่ตัดเองมาดูหน้าตาหน่อยดิ นี่ ขายของเสร็จก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้เพราะว่ายุงมันเยอะมาก เดี๋ยว จะไปตัดลูกอื่นต่อนะ แต่ว่าคงจะต้องปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าไม่นั้นถ้าไลฟ์ไปด้วยตัดไปด้วยท่าทางวันนี้ตั๊กแตนคงจะค่ำแน่เพราะมันประมาณ10 กว่าลูกได้แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดศูนย์แพทย์ ชุมชนคลองแหนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้ะ เอาปิดไลฟ์ไม่ได้ทำไงดี เดี๋ยววางก่อน บ๊ายบาย